ที่เปิดก็จะเป็น ชิโอ้โห ของร่วงลงมาเลย สวัสดีค่ะทุกคน อันยอง เจอกับเราอีกแล้วนะคะ กับ K-Pop K-ใจ ครับผม ก็คือวันนี้ไม่ได้มาแกะการ์ด แล้วก็ไม่ได้มาแกะอัลบั้มหรือไปคอนเสิร์ต วันนี้จะมาไม่เชิงแกะอัลบั้ม แต่ว่าจะเป็นแทนนี่เลย พอจะเห็นกันไหมอะ แสงมันสะท้อนมากเลย นี่ นี่นะคะ ก็คือเป็น photocard ของ ซีคอน Seventeen นะคะ ซึ่งซีคอนเขามีของหลายวงมากๆเลย ยังไงก็ลองไปติดตามหาดูนะคะทุกคน หลายวงจริงๆ แต่เราเอา Seventeen มาแกะดู ก็คือเซตนี้จะเป็นทั้ง เป็นการ์ดทั้งเซตเลยทุกคน ก็คือจะไม่ใช่ อ่า จะแตกต่างออกไปจากอัลบั้ม ที่อัลบั้มอาจจะมีทั้ง photobook ใช่ปะ แผ่นซีดีอะไรต่างๆ แล้วก็การ์ดแต่ละ member อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือจะเป็นการ์ดของ member ทั้งหมด แล้วเขาบอกว่าซีคอน photocard หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งใบอะทุกคน คือเยอะมาก หนึ่งร้อยหนึ่งใบอะ แล้วก็เป็น book ก็คือเป็น เอ่อ แฟ้ม เหมือนแฟ้ม เหมือนสมุดเก็บการ์ดให้เราด้วยอะ ทั้งหมดนี้ ดูค่ะทุกคนว่าเราจะได้อะไรบ้าง เริ่มแกะกันเลยนี่ค่ะทุกคน จะเป็น book แบบนี้ อ่า โอเค เห็นไหม วิธีเปิดก็จะเป็น ชึบ โอ้โห ของร่วงลงมาเลย แอบเห็นแล้วด้วย อึ๊บ นี่ เปิดแบบนี้นะคะ ก็จะมีสามพับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอเอาของข้างในออกก่อนนี่นะคะทุกคนจะเป็น นี่ เป็นแฟ้มการ์ด ใส่การ์ดนะคะ สี่ช่อง มีมีหน้านี้หน้าช่อง ช่องเดียว มีช่องเดียวหน้าหนึ่ง น่าจะ อ๋อ ใส่รูป นี่ไงทุกคน มันจะมีรูปนี้ด้วย พร้อมกับข้างหลังเป็นลายเซ็นนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าอ่ะ คือมันสะท้อนหนักมากเลย เราถ่าย เราถ่ายตอนกลางวันแล้วมันแสงมันสะท้อนมากเลย นี่นะคะ แล้วก็เป็นแผ่นการ์ดสี่ช่องแบบนี้เดี๋ยวตอนเราใส่เสร็จแล้วเราจะให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามาดูการ์ดกันก่อน อ้าว ที่เขาให้มานะคะ จะมีอยู่สามอย่าง ตอนนี้มีรูปภาพ รูปรวม รวม member ทั้ง สิบสาม คนนะคะ แล้วก็ ข้างหลังจะเป็นลายเซ็น แล้วก็ชื่อ นี่ แล้วก็มีอันนี้เป็น นี่นะคะ จะเป็นที่ใส่การ์ดแบบนี้ ลองเอาใส่ดู อันนี้การ์ดที่เรามีนะคะ ไม่ใช่การ์ดในอัลบั้มนี้นะ เขาจะใส่ตรงนี้นะคะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ให้ใส่ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้ โอ้ย น่ารักเลยอะ Seventeen หุยน่ารักเลย โอเค ต่อไปนะคะ ทุกคนนี่คือการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ใบ โห ไม่แน่ใจว่ามันมีสุ่มหรืออะไรหรือเปล่านะทุกคน แต่คือเราอาจจะ เราจะได้การ์ดจากเขาหนึ่งร้อยหนึ่งใบเลย ว้าว มีสอง สองอันแบบนี้ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละใบ ที่ให้ดูทีละใบจะเยอะเกินไปปะ คือแต่เยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห อุการ์ดติดทุกคนติดแบบติดอะทุกคนเคยแกะ ก็เรียกแกะแบบ อ่ะ อ่า อูโน่อะไรเงี้ย การ์ดอูโน่หรืออะไรเงี้ย ทุกคนมัน มันจะติดกันอะ เดี๋ยวเราจะเอา เอาออกทีละใบนะคะ ทุกคนครบหมดแล้วนะคะ ทั้งเซตนี้เราไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ แต่น่าจะประมาณ เอ่อ ห้าสิบใบ ที่เราคิดไว้นะ น่าจะนี้ห้าสิบ แล้วก็อันนี้อีกห้าสิบนะคะ แล้วก็มีแผ่นใหญ่ก็คืออีกหนึ่งใบ จะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งใบ เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวลองนับดูก่อนนะทุกคน แล้วเราเห็นแอบเห็นข้างหลัง นี่คือจะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่เราแกะของซีคอน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าคอนเซปต์ซีคอนเขาเป็นยังไง แต่ซีคอนจะมีหลายหลายแบบ มีแบบนี้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เป็นปกของแต่ละ member เลย อันนี้เรากำลัง pre มาอยู่นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเอา อ่า แบบเป็นปกของแต่ละ member อะมาเปิดให้ทุกคนดู แต่ว่าเราจะซื้อแค่ member เดียวก็คือพี่แปดนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน โอเค นี่ทุกคนข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เห็นปะบอกเลยว่าข้างหลังจะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็แอบมีแบบนี้ นี่ นี่เป็นแบบตัวอักษรครึ่งๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองเรียงแล้วก็เอามาดูนะทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเค บุ๊กนี้นะคะเพื่อใส่การ์ดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะเรียงการ์ดใส่การ์ดทั้งหมดเราให้ทุกคนดูทีเดียว โอเค ไป ไปใส่การ์ดให้ครบกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเรียงการ์ดทั้งหมดใส่ไว้ใน book เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มันคือเยอะมาก เรียงนานมาก ก็บอกว่าเนี่ยนานมากจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ จะเปิดอย่างนี้ ก็รูปแรกจะเป็นรูปรวมนะคะ ที่เขาให้มาแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็เขาเรียงเป็น member แต่ละคนเรียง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 ลงไปนะคะ นี่ let's go จงฮัน
S Coups.
โจชั
Joshua,
ว จูน
Hoshi, Wonwoo, Woozi, D A, Mingyu, 도경, 승관, Vernon, Dino.
นี่แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น ทีม unit ทีมแต่ละทีมนะคะ ก็คือจะมี Hip Hop Performance แล้วก็ Vocal นะคะ นี่ Vocal นี่อันนี้ทีม Hip Hop ทีมนะคะ นี่ทุกคนข้างหลังที่เขาบอกว่ามันต่อกันได้ มันต่อได้จริงๆเนี่ยแต่ละทีมนี่ Hip Hop นะคะ อันนี้ Performance นี่ แล้วก็ ทีม Vocal นี่อาจจะคิดว่าเออ Vocal มีห้าคนเราไม่มีแค่สี่นะคะ ซึ่งก้อนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ซึ่งก้อนอยู่นี่นะ ซึ่งข้างหลังอันนี้นะคะ จะเป็นรูปรวม แล้วก็รวมซึงกวนไปด้วย ก็จะเป็นชื่อนี้ สิบสามบวกสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด Seventeen นะคะ โอเคทุกคนค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแกะซีคอน photocard ของ Seventeen นั่นเองนะคะ ก็จะมี book อันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นไปในคลิปนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ใส่การ์ด อันนี้เราใส่การ์ดพี่แปดทิ้งไว้ โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้เลย <laughs> ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย